ดีขึ้นกว่าเก่าแฮงค่อนข้างโอเคอยู่
แล้ว มันดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ
ครับ ก็เร่งขึ้น
บ่ต้องกังวลเลยว่าตัวนี้มันสิขึ้นดีนะครับ คือตอนนี้ไฟมันโชว์ขึ้นว่าเซนเซอร์ตัวนี้มันมีปัญหา ครับ
แล้วมีผลระยะยาวหยังบ่
มีผลตอนนี้ก็ยังอ้ายขี่ตอนนี้มันแล่นบ่ออกเลยครับ
แม่น
แม่น
แล่นบ่ออก
แม่นครับ EGR เปิดค้างตอนนี้
ครับ
มีสองอย่างคือเปลี่ยนกับยกเลิก แต่ไทยดีอยู่นี่ผมแนะนำว่ายกเลิกไปโลดครับ ถ้าเปลี่ยนบางเทื่อเปลี่ยนไปบางเทื่อมันก็เป็นกลับมาเป็นคือเก่าแม่น
เป็นคือเก่า
ยกเลิกคือจบเลย ยกเลิกยกเลิกไปนำอุดไปนำเลย
ยกเลิก ใช่
จบไปเลยครับ ยกเลิก1,500อุดอีก850
ได้ครับ
เอาเลยวะครับ
เอาเลย
โอเคครับ
แต่เรื่องแบตมันมีปัญหาบ่มัน
แบตว่า
เปลี่ยน
มันเป็นจังไดตอนนี้ครับ อยากเปลี่ยนบ่หรือว่าจังได
ไฟมันบ่มี
ไฟบ่มี
ต้องเช็กเบิ่งระบบไฟนะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมเช็คให้ตัวนี้ครับ มีอุดกับยกเลิกเลยเนาะครับ
ครับยกเลิกเลย
โอเคครับ ครับผม โอเคสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผมอันนี้วันนี้นะผม 1.9 นะผมมา ด้วยอาการนะผมเร่งไม่ออกควันดำไหลนะผมแล้วก็ไฟเครื่องโชว์นะผมเราได้ทำการเช็คแล้วนะผมเป็นที่มอเตอร์ EGR นะผม ไฟโชว์มอเตอร์ EGR นะผมหนึ่งเลยนะผมไฟโชว์ส่วนใหญ่นะครับมอเตอร์ EGR มีปัญหาหรือ เขม่าพวกเขม่าต่างๆ ไปติดเกาะอยู่ในมอเตอร์ EGR นะผมทำให้มอเตอร์ EGR ติดขัดและทำงานผิดปกติทำให้ไฟโชว์ได้นะผม เราก็เลยแนะนำให้ลูกค้าว่า 2 อย่างนะผม ถอดมาล้างกับ อุด EGR ไปเลยนะผม อุด EGR ไปเลยนะผมเราก็เลยแนะนำเป็นอุด EGR แผ่นหนาแล้วก็ยกเลิก มอเตอร์ EGR ไปเลยนะผมยกเลิกการทำงานของมันไปเลยนะผมจะได้จะ ตัดปัญหาเรื่องไฟโชว์ของมอเตอร์ EGR ไปเลยนะผม โอเคครับเดี๋ยวเราทำการอุด EGR ให้ลูกค้ากันเลยนะผม
ครับผมลูกค้ามีเพิ่มเติมเป็นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเดียวนะครับ แนะนำเป็นของเลอาเอ้ยแนะนำเป็นของวาโวลีนนะครับ 5W30 สังเคราะห์ร้อยนะครับตัวนี้ พร้อมกรองเครื่องครับ2,200พร้อมกรองเครื่องครับพร้อมเปลี่ยนนะครับผม ใครสนใจเข้ามาร้านเท่าไหร่เลยนะครับนะครับแล้วก็สำหรับน้ำมันเครื่องวาโวลีนข้างร้านเรา ก็จะแถมเสือ1ตัวนะครับผมอันนี้เสือใส่นี่ตามลูกค้าต้องการเลยนะครับ ครับตอนนี้กำลังทำการอัดไฟล์นะครับปิดโค้ด EGR นะครับผม นะครับตอนนี้กำลังทำการเป่ากรองอากาศให้ลูกค้านะครับเป็นบริการของร้านเราครับบริการฟรีนะครับผมเฮ็ดให้ทุกคันนะครับ กรองอากาศลูกค้านี่ตันแห้งครับนี่ บอกลำๆอย่างคือฝุ่นนะครับบอกขาวๆอย่างนี้เขาจะเป่าให้นะครับตันแห้งครับผมโอเคครับเดี๋ยวทางร้านเราทำการ เป่าทำความสะอาดให้ครับนะครับตอนนี้ก็กำลังทำการเช็คลมยางให้ลูกค้านะครับเขาจะเช็คให้ทั้ง4ล้อเลยนะครับผม ถ้าบ่ซ้ำกันนะครับล้อใดบ่ซ้ำกันนะครับเขาจะทำการเพิ่มเติมหรือลดให้นะครับผม โอเคครับเฮ็ดให้ครบทั้ง4ล้อเลยครับนะครับตอนนี้กำลังทำการดูดน้ำมันใต้ท้องอาครับทางร้านเขาก็ใส่ เหล็กนะครับในการดูดน้ำมันใต้ท้องอาครับเฮ็ดให้ทุกคันนะครับเพื่อที่จะดูดน้ำมันเก่าออกให้ได้มากที่สุดนะครับ เติมน้ำมันใหม่เข้าไปมันจะได้ใสๆงามๆนะครับผม ยืดอายุการใช้งานของน้ำมันเครื่องอันใหม่ให้เรานะครับโอเคครับหลังจากที่เราได้เช็คไปครับ ลมยางข้างนี้ น้อยกว่าเห็นบ่ ลมยางข้างนี้น้อยกว่าข้างอื่นๆนะครับเราก็ทำการเพิ่มให้นะครับผม โอเคครับนะครับตอนนี้กำลังทำการขันน็อตใส่สองอานะครับ หลังจากที่เราเอาน้ำมันเครื่องเก่าเสร็จแล้วก็ขันน็อตเข้าไปนะครับทำการหยับนะครับแล้วก็ mark ไว้เพื่อเป็นการเช็คงานของช่างนะครับผม นี่นะครับตอนนี้กำลังทำการเช็คน้ำมันเบรกให้ลูกค้านะครับว่ายังสมควรที่จะใส่บ่นะครับ ทางเราก็จะแจ้งลูกค้านะครับเราเช็คให้ฟรีนะครับผมเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนนี่ตามใจลูกค้านะครับ อยู่ในขีดเตือนแล้วนะครับถ้าให้ดีครั้งหน้าก็ มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับเปลี่ยนน้ำมันเบรกก่อนเลยครับถ้ามองในสายตานี่ก็เหลืองแล้วนะครับโอเคครับผม แล้วก็รับน้ำยาหม้อน้ำนะครับหรือน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับสีก็ยังเขียวอยู่ ระดับน้ำมันเพลาอยู่นี่ก็อยู่ในเกณฑ์นะครับ สีก็ ยังถือว่าได้อยู่นะครับผม50,000กิโล โอเคครับเดี๋ยวทำการเช็คกรองโซล่าให้ลูกค้านะครับนี่ครับอันนี้คือช่องของกรองอากาศนะครับก็จะมีเศษฝุ่นเศษหยังอยู่นะครับ นี่แหละสาเหตุที่ได้กรองตันนะครับผมเดี๋ยวเราทำการเป่าทำความสะอาดเลยครับ เศษฝุ่นปลิวขึ้นมาหลายเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวทำการเป่าทำความสะอาดแล้วก็กรองอากาศให้ลูกค้ากลับคืนนะครับผมใส่เขากลับคืนให้ลูกค้าครับตอนนี้ก็ทำการเติมน้ำมันเครื่องอันใหม่เข้าไปให้ลูกค้านะครับ นี่ครับผม เรือวาโวลีนครับ 5V สังเคราะห์ร้อยนะครับ โอเคครับผมนะครับตอนนี้กำลังทำการเช็คลมยางให้ลูกค้านะครับ ล้อใดบ่ส่ำกันนะครับเราก็ทำการเพิ่มเติมหรือลดให้นะครับเฮ็ดให้ครบทั้ง4ล้อเลยนะครับผมตอนนี้ช่างเรากำลังเอาน้ำมันเก่าออกนะครับ
ดีขึ้นกว่าเก่าแรงโอเคอยู่
แล้ว มันดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ
ครับก็เร่งขึ้น
แต่ก่อนนี้เร่งเป็นจั่งใดอ้ายคันเร่ง
บ่ขึ้นเลย
บ่ขึ้น
เหยียบก็บ่ขึ้นไอ้มันอืดนำบ่ค่อยอันนี้รู้สึกว่ามันเหยียบแล้วมันโล่งขึ้นนะ โล่งกว่าเก่าอะ ตั้งแต่อุดมาโอเคอยู่
ทำการส่งรถให้ลูกค้ากันเลยนะครับ ผมฝากร้านน้ำนะครับ ร้านสร้างนัดก่อนฮอดไอ้ศูนย์โตโยต้านะครับ ข้างๆ JNT นะครับ อยู่ก่อนเอ้ เลยตลาดเจริญศรีมานิดนึงนะครับ ทางแฟนเพจ Facebook นะครับ นัดอะไหล่ซิ่งนะครับ ขอบคุณครับ